จุงกะไม่เอาบองประโอนกรุบกรุบคะเนียสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วันนี้เราจะมากินนี่ เห็นไหม มันคือจุ้ง แล้วก็มีเนื้อหมู เนื้อหมูครับ มาแล้วก็มีผัก ต่างๆครับ เด็ดแน่เด็ดแน่ นี่ครับคุณผู้ชม ดูกันชัดๆดูกันชัดๆเห็นไหมครับ เด็ดมากก็น่ากิน มาเรามาเริ่มกินเลยแล้วกันนะครับ อ่าเนี่ย ผักก่อนแล้วกัน ฟังเสียงครับ แค่ผักก็อร่อยแล้วครับ หมูเลยเดี๋ยวมาจิ้มจิ้มนะ อันนี้น้ำจิ้ม น้ำจิ้มซีฟู้ดครับเห็นไหมครับ จิ้ม กินแบบธรรมดาแบบไม่จิ้มซีฟู้ด โอ้ น้ำลายกระเด็น เออผัก ผักจิ้มซีฟู้ดครับ อ๋อ น้ำจิ้มเด็ดมาก ว้า แจง อ่า อร่อย มา เรามากินพระเอกเลยด้วยกัน กินจุ้งก่อนกินจุ้งก่อน ครับคุณผู้ชม น้องจุ้ง เราจะบีบ ออกมา หักหัวมาก่อน คุณผู้ชมดูดูนะครับดูหัวมัน มันจะแบะออกมานี่ เออคุณผู้ชมเห็นไหม หัวไหม มันเยิ้มๆมาคุณผู้ชม มันกุ้งเยิ้มๆ จิ้มเลยจิ้มเลยเดี๋ยว <laughs> มา เราจะมากินหัวกุ้งกันแล้วนะครับ ดูสิครับ เห็นไหม จิ้มเข้าไป ช่วงนี้รถผ่านบ่อยครับ <laughs> ซัดเลย อืม อืม อร่อยมากครับ อืม ชิ้นต่อไปครับนี่ครับ กุ้ง กุ้งเผาตัวกุ้ง บีออก บีออกมา บีเอามาเอาเปลือกออกไป อือ ค่อยครับเอาเปลือกออกไป อือ คุณผู้ชมดูเนื้อสิ จิ้มจิ้มซีฟู้ดนะ นะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมดู อือ โอ้ย น่ากินมากน่ากินมาก ซัดเลยใส่เลยครับใส่เลย อืม โอ้ย เด็ดเด็ดเด็ดอร่อยอร่อย มาจิ้ม อือเข้าปากครับ อือเปลือก โอ้ย มา ใส่ผักก่อนใส่ผักก่อน อืม มาครับใส่ผักต่อเลย ผัก หมูผัก ใส่เข้าไปครับพัน พันพันพัน น้ำจิ้มครับจิ้มเข้าไป อือดูน้ำจิ้มหยด โอ้ย ยั่วน้ำลายชิบหายเลยใส่เลยครับใส่เลยใส่เลยใส่เข้าไปอืม อร่อยจังนะ อ๋อ อ่ะ กุ้ง หมูเหรอ หมูกับผักเข้ากันมากเลยครับคุณผู้ชม ใส่เลย เด็ดก่อนเด็ดก่อน นี่ครับคุณผู้ชมพัน เป็นงี้ ใส่เสร็จปุ๊บแล้วก็ปาดน้ำจิ้มเข้าไป โอ้ใส่เยอะมากเลยน้ำจิ้ม แล้วก็ยัดเข้าปากครับคุณผู้ชม อืม อืม โอ้ ตามด้วยผักครับ อ่า ไหวแล้วฟินฟิน อืม อืม โยโย่ มาครับ หมูหมูหมูจิ้มจิ้มเลยจิ้มเลย เอาแบบอืมตามด้วยผัก อืม อู้เดี๋ยว กุ้งตัวที่สองครับคุณผู้ชม เอาตัวนี้แหละอืมอืม เห็นไหมครับ บีเลยปิดหัวมันเลย โอ้โหดูผู้ชมดูมัน แสงมันสว่างเกินไปครับขอโทษด้วยครับคุณผู้ชมตอนนี้ถ่ายตอนกลางคืนครับ แสงมันไม่ได้วันนี้วันนี้กับข้าวเช็ดช้าหน่อยก็เลย ถือโอกาส ถ่ายตอนคืนไปเลย อืม หยิบหัวกุ้งมาครับ โอ้มันติดหัวกุ้ง โอ้ ดูครับเป็นแผ่นเลยคุณผู้ชม จิ้มจิ้ม ใส่ปาก ระวังนี้ครับบาดบาดได้นะครับตรงนี้มันครับ อืม โอ้นู่ชื่อเลยเจ็บ โอ้ เราชอบกินจุ้งนะเราชอบกินจุ้ง เด็ดครับจิ้มน้ำจิ้ม น้ำจิ้มอย่างเด็ดครับ อือ อือ คุณผู้ชมดูดิ โอ้ยจะมีอะไรอร่อยขนาดนี้ไหมเนี่ย คุณแม่ทำให้กินครับทุกวัน เมื่อก่อนก็ไม่กล้าออกมาทำ YouTube หรอกครับคุณผู้ชม พอดี มีพี่ชายแนะนำมาว่าให้เริ่มทำ อย่าไปอาย ผมก็เริ่มมาทำเลยครับ <laughs> อาจจะ ยังไม่ค่อย คลิปอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับต้องขออภัยนะครับคุณผู้ชมขึ้นเรื่อยๆครับผมผมจะพัฒนาปรับ ใส่เลยโอ้โห ไม่ไหวแล้วอร่อยมากน้ำจิ้มอย่างเด็ด กุ้งก็ยังอร่อย สดๆเป็นตัวครับคุณผู้ชมดูนะครับนี่ครับ ดูกุ้งสิครับ ตอนนี้ก็กำลังมีโครงการเลี้ยงกุ้งอยู่นะฮะของน้องชายครับเลี้ยงกุ้ง เดี๋ยวรอกุ้งของน้องชายโตก่อนนะครับเดี๋ยวผมเอาของกุ้งของน้องชายมาให้ชิมดูนะว่ามันจะเป็นยังไง ตอนนี้เราซัดไปก่อนครับซัดก่อนผักผักผักอย่าลืมผักสิเฮ้ยลืมผักได้ไง ผักเข้าก่อนครับกินเหมือนหมูหมูเกาหลีเนี่ยอย่างนี้แหละ แล้วก็ยัดกุ้งหน่อย อืม อร่อย อืม เข้าใจอารมณ์นะโชเล่แล้วว่าอร่อยมันเป็นยังไง อืม เฮ้ย มาผักผักผักกะหล่ำ ตามด้วยหมูครับจิ้มน้ำจิ้มเข้าไป ทำไมอร่อยจังเลย กุ้งกุ้ง บีกุ้งครับ โอ้โหดูมัน โอ้มันหยดเลยเมื่อกี้ขอโทษด้วยคุณผู้ชม ดูมันกุ้งครับ โอ้ย อืม โอ้ อือใครแพ้มันกุ้งต้องขออภัยด้วยนะครับ อร่อยจริงๆครับผม ขออนุญาตนะฮะ นะครับมันที่หัวกุ้ง จิ้มน้ำจิ้มเข้าไป โอ้ย น้ำจิ้ม ผัก ผักกับน้ำจิ้มนะครับคุณผู้ชม ใส่กุ้งเข้าไปก่อน อืม อืม ตามด้วยน้ำจิ้มครับ อืม อร่อยอ่ะ อืม โคตรแซ่บครับ หมูหมู หมูกินหมู เออ อุ้ยจะงานครั้งนะบอง เออ อืม เว้ย บรรยากาศไหม โพโพค่ำๆมืดๆว้า มากินตัวกุ้งต่อ นี่ตรงเอาครับเอาครับ ปีเลย ชิมน้ำจิ้ม อือโอ้ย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  โอ้ยเนื้อกุ้ง ดูปอกไปครับคุณผู้ชม เอาเปลือกทิ้งไป เปลือกเอาออกไปให้หมดเปลือกออกไปให้หมดโอ้ย อือ ดูสิครับคุณผู้ชม เห็นไหมครับ นี่ อือหือ อือหือ โอ้ยไปแล้วนะใส่เลยใส่เลยใส่เลยอือ อือ โอ้ อร่อยอ่ะอร่อยมาก ครับคุณผู้ชม ผมก็เริ่มอิ่มแล้ว สำหรับคลิปนี้ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อรับชมคลิปต่อไปของเราด้วยนะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดอยากให้ผมกินอะไรหรือ ทานอะไรครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะฮะติ๊ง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 ข้างล่างครับคอมเมนต์ไว้ได้ครับ ติชมได้นะฮะ สำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อนนะฮะ แล้วเจอกันใหม่ จุงกะ สวัสดีครับบ๊ายบาย ไปเลย